มาดูเรื่องราวของแวดวงการเมืองกันบ้างนะคะช่วงนี้เข้มข้นจริงๆตอนนี้สามพรรคการเมืองหลักๆทั้งเพื่อไทยก้าวไกลและรวมไทยสร้างชาติต่างก็เร่งลงพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญเพื่อชิงคะแนนนิยมในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะโดยพลเอกประยุทธ์เลือกลงพื้นที่จังหวัดชุมพรอีกครั้งหนึ่งค่ะพร้อมขอประชาชนสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งสองใบเพื่อให้ได้กลับมาเป็นนายกอีกสมัยค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้เลือกลงพื้นที่จังหวัดชุมพรอีกครั้งนะคะไปบ่อยเหลือเกินจังหวัดนี้โดยขึ้นรถแห่ช่วยผู้สมัครของพรรคหาเสียงตลอดเส้นทางเนี่ยก็จะเห็นว่ามีประชาชนส่วนใหญ่สวมใส่เสื้อสีเหลืองนะคะมารอให้กำลังใจตะโกนลุงตู่สู้ๆเพื่อสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกต่ออีกสมัยค่ะพลเอกประยุทธ์ย้ำว่าถ้าได้กลับมาเป็นรัฐบาลจะทำให้ประชาชนมีความสุขมากขึ้นพร้อมขอคะแนนจากประชาชนเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าไปเป็นแกนนำรัฐบาลและเป็นรัฐบาลที่แข็งแกร่งค่ะ
เรามีโรงเรียนที่มีคุณภาพใช่ไหม นั่นแหละคือประเทศไทยนั่นแหละคือสิ่งที่ผมพยายามจะทำให้ได้มากที่สุดนะครับ มันต้องใช้เวลามากพอสมควรมันต้องหาเงินเยอะๆเข้าประเทศ มันจะได้มีเงินมาดูแลทุกคนให้มากขึ้นนะจ๊ะเราทำไว้สำเร็จแล้วในเรื่องการหาเงินจะมีการลงทุนมากมายในประเทศไทยนะจ๊ะ จะได้ดูแลทุกคนในเรื่องสุขภาพเรื่องการศึกษาโรงเรียนเรื่องการดูแลเกษตรกรดูแลประมงพื้นบ้านอะไรเหล่านี้เป็นเรื่องทั้งหมดที่อยู่ใน สิ่งที่รัฐบาลต้องการต่อไป ถ้าเรียกเราเป็นรัฐบาลนะมันจะทำให้ดีขึ้นนะครับขอแรงจากพวกเราได้ไหม
ส่วนพรรคเพื่อไทยค่ะเลือกลงพื้นที่หาเสียงที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นฐานฐานที่มั่นเลยนะคะใครๆก็บอกว่านี่เป็นพื้นที่โซนสีแดงเพราะเป็นบ้านเกิดของสองพี่น้องตระกูลชินวัตรยิ่งลักษณ์ทักษิณถือเป็นการลงพื้นที่ครั้งที่ห้าแล้วค่ะสำหรับเพื่อไทยที่เชียงใหม่โดยเปิดเวทีปราศัยใหญ่เมื่อคืนนี้ที่ประตูท่าแพ บรรยากาศเนี่ยคึกคักทีเดียวค่ะโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกของพรรควิดีโอคอลมาที่เวทีค่ะขอให้พี่น้องอย่าปันใจให้กับพรรคอื่นเลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคให้แลนสไลด์แล้วเอาความเจริญมาให้ชาวเชียงใหม่และคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ขอให้ทุกคน อย่าเพิ่งปันใจนะคะ เลือกเพื่อไทยทั้งสองใบ ทั้งคน ทั้งพรรคให้แลนด์สไลด์ที่เชียงใหม่ได้ไหมคะ ขอแลนด์สไลด์ที่เชียงใหม่ได้ไหมคะ ดิฉันรอวันนะคะ ที่จะพา
ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินค่ะก็เป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตนายกนะคะแสดงความมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะกวาดที่นั่งสสแบบยกจังหวัดเชียงใหม่โดยไม่กังวลเรื่องของพรรคคู่แข่งแต่ก็ยอมรับค่ะว่าถ้าผลการเลือกตั้งออกมาแล้วเพื่อไทยไม่ชนะแบบแลนด์สไลด์เนี่ยก็จะทำให้การเข้าไปบริหารประเทศนั้นยากลำบาก พร้อมตอบโต้กรณีถูกนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยวิจารณ์เรื่องที่คุณเศรษฐาไปพูดว่าจะไม่ยกกระทรวงคมนาคมให้กับพรรคอื่นค่ะ
นะครับกระทรวงคมนาคมก็เป็นที่เข้าใจว่าเป็นกระทรวงกันหลักอยู่แล้วหนึ่งเป็นหนึ่งในกระทรวงเศรษฐกิจ ซึ่งพรรคเพื่อไทยมีความชำนาญในการที่จะบริหารกิจการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปประกาศว่าผมจะยึดแต่ว่ามีคำถามมา ว่าถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลก็ อย่าไปยกกระทรวงนี้คนอื่นผมก็บอกว่าใช่แน่นอนแล้วคงไม่ยึด นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นการไม่ได้เป็นการไม่ให้เกียรติพี่น้องประชาชน แต่ว่าต้องไปดูทั้งหมดว่าว่าในที่เกิดที่เรามีการสนทนาเรื่องนั้นเกิดขึ้นมันมาที่มาที่ไปเป็นยังไง นะครับก็ขอความเป็นธรรมด้วยแล้วกันไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปที่ที่ที่จะไป ล่วงอำนาจพี่น้องประชาชนแน่นอนครับเลือกตั้งมาก่อน
ก็ที่ไปพูดกับสหกรณ์แท็กซี่นะคะประมาณว่าเหนื่อยยากมาขนาดนี้ผมไม่ยกกระทรวงดีๆให้กับพวกจุดๆๆหรอกอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นประเด็นร้อนส่วนนี้เลยพรรคก้าวไกลค่ะเลือกหาเสียงตามแผนยุทธศาสตร์ดาวกระจายสี่ภูมิภาคกันไปเลยโดยมีคุณพันนิกาวานิชผู้ช่วยหาเสียงของพรรคนำทัพภาคเหนือไปยังจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเปิดเวทีปราศัยท่ามกลางกองเชียร์ที่มาให้กำลังใจขณะเดียวกันก็มีกลุ่มผู้เห็นต่างนะคะมาถือป้ายต่อต้านและคัดค้านการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะ ส่วนทัพอีสานเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองทีมนะทีมหนึ่งนำโดยคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะเมื่อวานนี้ไปที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะส่วนอีกทีมหนึ่งของอีสานเนี่ยนำโดยคุณปิยบุตรแสงกนกกุลค่ะ ก็ไปที่ลพบุรีสระบุรีนะคะส่วนภาคใต้เนี่ยนำโดยนายรังสิมันต์โรมและภาคตะวันออกมีนายวิโรจน์ลักษณาอดิศรนำทีมในการหาเสียงค่ะ